ผมอยากจะวาดก่อนแล้วค่อยฉีดทีหลังเดี๋ยวมันไปบางแปลงลูกค้าเขาไม่ชอบเห็นคนอื่นเขาไม่ฉีดเขาบอกทำไมฉีดไปด้วยแล้วก็วัดแปลงไปด้วย
เพราะว่าเขาเขาชอบเพราะอะไรครับ
ผมไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
อ่า
บางทีพวกผมหว่านข้าวไปมันก็พ่นไปก็วัดแปลงด้วยมันข้าวก็ซะออกไปค่าคนาเยอะ ประมาณเนี้ย
ข้าว หมายถึงยังไงนะ หว่านข้าวเหรอหรือไง
อ่า
อ๋อไม่ให้ยาไปกินนาคนอื่น หมายว่าวัดแปลงมันจะวิ่งเลาะคนาใช่ไหม มันพ่นไปด้วย
ครับแต่
ยาก็ไปโดนคนอื่น
มันก็มันก็จะเปลืองแบตหน่อยผมเข้าใจมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ
อ่า อ่า
ยาไปโดนคนอื่น
แต่แปลงแล้วก็วัด
อ่า
แต่เราไม่อยากให้เป็น
ไปทีแล้วก็ล็อกไว้แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับแต่ทีเนี้ยมันที่เขาที่เขาบินทุกรอบเนี่ยเพราะว่าแปลงแผนที่มันเคลื่อน
เราไม่อยากให้
อ๋อ
แต่มันก็ต้องบินทุกรอบวัดแปลง
ใช่ครับ
เราไม่เปิดน้ำก็ได้อยู่ที่เรา
อ่าได้ เราเราไม่เติมน้ำไม่ใส่น้ำก็ได้บินตัวเปล่าก็ได้แล้วแต่เรา
เออ ได้ วัดแปลงเราบินตัวป่าได้
อ่า ถูกต้อง แต่ทีเนี้ยด้วยที่เขาเปิดน้ำไปด้วยคือเขาอ่ะขี้เกียจ
ใช่
ขี้เกียจมาบินเก็บอีกรอบนึงไงขอบอ่ะ อ่าเขาก็บินเก็บขอบไปเลยใช่ไหมครับ สุดท้ายก็ต้องบินข้างในอยู่ดีประมาณนี้
กรณีนี้ต้องลม ต้องลมไม่มี
ได้หมด ได้หมดครับ
ทำได้ทำได้
อยู่ที่ skill นักบิน อ่า ผมบอกว่าต้องอยู่ที่ skill นักบิน
พอเราเก็บขอบปุ๊บแผนที่จะขึ้นเองเลยใช่ไหมคำนวณคำนวณเอง
เราต้องเป็นคนวาด
อ๋อ
เราบินรอบแล้วค่อยมาวาด
วาดปุ๊บ วาดสี่มุม
มันถึงใช่ ก็จะจิ้มตามมุม ตามมุมของเส้น
สี่มุม
เนาะ มีการโค้งเราก็ต้อง
จิ้ม
จิ้มตามโค้ง
อ่ะก็มัน